ประเทศไทยวันละคำ
ประเทศไทยวรรณคำวันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
ยืมดาบฆ่าคน
ใครยืมใครอะ
ใคร ยืมดาบใคร
ยืมดาบ ใครมาฆ่าใคร
แล้วจะฆ่าใคร ยืมดาบฆ่าคนมันเป็นสำนวน ที่ปรากฏอยู่ในสามก๊ก
สามก๊ก
ใครอ่านสามก๊กหลายๆจบ
อืม อ่านกี่จบคะ อ่านสามจบครบไม่ได้
ไม่ ไม่จบเลย
ไม่จบสักจบหนึ่ง
ไม่จบสักจบเนี่ย
<laughs> โอเคงั้นครบได้
ก็หยิบฉวยบางวรรคบางตอน มาใช้ในรายการ
ค่ะ
แคมเปญวันนี้ประเทศไทยวันละค
ขอเสนอคำว่า
ำยืมดาบฆ่าคน
ค่ะ
ใครยืมดาบใครแล้วจะฆ่าใคร ไม่ทราบ แต่ถูกอ้างอิง เพื่อ ใช้ในการอธิบายสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้
อืม
และผมก็เข้าใจว่าไอ้ยืมดาบฆ่าคนเนี่ยมันเป็นคำที่อธิบายการเมืองในทีนี้ได้ชัดเจนที่สุดเลย
อ่ะ ฟังต่อไปเรื่อยๆ
เอาเรื่องที่เขานินทากันดีกว่า
หรอ มีนินทากันด้วยเหรอ
เอาเรื่องที่เขานินทากันดีกว่า
อืม ชอบชอบ เอาเลยค่ะ
และถ้าจะให้แฟร์นะ เราก็คงต้องจัดพื้นที่ให้คนที่ถูกนินทามาได้อธิบายความสักนิดหนึ่ง
ก็ดีนะ
เขานินทากันว่า คนที่ยืมดาบก็คือ
ใครคะ
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยเป็นคนยืมดาบ ยืมจากใครคะ
ยืมดาบ จาก ห้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิม
อืม
ยืมดาบจากบรรดาสวทั้งหลาย
ค่ะ
ยืมดาบเพื่อไปฆ่าก้าวไกลเอากันชัดๆเพื่อไทยฆ่าก้าวไกลด้วยวิธียืมดาบยืมดาบห้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิม
อ๋อ อืม
คิดดูสิครับ ปฏิบัติการเชิญ แต่ละพรรคขั้วรัฐบาลเดิมไล่เรียงกันตั้งแต่ภูมิใจไทยไปจอดป้ายที่พลังประชารัฐไปคุยกันที่พรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ สองวัน
ถามไทยเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
ค่ะ สองวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
จะทำอย่างไรประเทศจึงได้รัฐบาลใหม่ ทำอย่างไรจึงเอา
อืม
อีตาโตออกจากตำแหน่ง รักษาการนายกได้
อืม
ประเทศไทยรอไม่ได้ปัญหาเยอะแยะไปหมดทางออกในการที่จะตั้งรัฐบาลใหม่ให้สำเร็จนั้นคืออะไรอย่างไร
ใช่ อืม
หลายคนก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่พยักหน้าแล้วก็ส่งซิกกันมาก่อนแล้วล่ะ
อืม
เขียนสคริปต์ ฉากจบเรียบร้อยแล้วล่ะแต่
มีบทต้องเล่น
ปฏิบัติการเชิญทีละพรรคไปคุยที่พรรคเพื่อไทยนั้น
พิธีกรรมปะ
มันเป็นเรื่องของพิธีกรรม
พิธีกรรมที่ต้องมีแต่จริงๆดิวมันจบไปก่อนหน้าแล้ว
และในที่สุดมันก็เป็นไปตามคาด
อืม
ห้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิม
ค่ะ
และสวประสานเป็นเสียงเดียว ยินดีที่จะ support นายกเพื่อไทยยินดีที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยบนเงื่อนไขเดียว
โดย ต้องไม่มีก้าวไกลเอาพูดง่ายๆแล้วกันไม่ต้องบอกมาตราอะไรหรอกต้องไม่มีก้าวไกลแล้วกันเอาง่ายๆ
เอากันอย่างนี้ ยืมปาก ห้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมยืมปากสวไล่ก้าวไกล ในบัดดลในบัดดลมีคน
เสาร์อาทิตย์
เอ่อ เล่นบท มีคนเขาแซว
แซวใคร
บาทเดียวเล่นตั้งร้อย
อ๋อเหรอ
ร้อยเล่นตั้งล้าน
ชุดใหญ่ไฟกระพริบอ๋อ
ร้อยเล่นตั้งล้าน
เออให้ร้อยเล่นล้าน อืม
ไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวแกก็โกรธ
เอาเหรออันนี้หนูพูดเล่นๆเอามีหมายถึงใครด้วยเหรอ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หนึ่งในแปดพรรคเปรี้ยง
อืม
เพื่อไทยต้อง โอเคพรรคก้าวไกลต้องเสียสละ
อ๋อพรรคก้าวไกลต้องเสียสละหมายถึงออกไปเป็นฝ่ายค้านเอาง่ายๆออกไปเป็นฝ่ายค้านซะ
พรรคก้าวไกลต้องเสียสละ ถอยออกไปเถอะ
อืม รัฐบาลจะได้ตั้งได้
ไม่ต้องรอให้เขาไล่ สถานการณ์ที่มันกำหนดมาถึงขนาดนี้ต้องรู้ตัว ควรจะยืนอยู่ตรงไหนออกไปซะเถอะ
อืม
เพื่อให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
เหรอมัน
ประเทศไทยรอรัฐบาลใหม่ไม่ได้
เออมันง่ายไปไหมอ่ะให้ออกไปอย่างเงี้ยเฉยๆเลยเหรอ
ก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายปลายทางทั้งหมดโลกคือละคร
เออ ค่ะ
โลกคือละคร ทุกอย่างถูกเขียนบทไว้หมดแล้ว
อ่าสคริปต์มี
แต่ใครเขียนบท
ใครเขียนล่ะ
พระเจ้าเขียนบท พระเจ้าเขียนบท
มีเหรอ มีเหรอ
ดวงดาวเขียนบท
มีเหรอ
ไม่ทราบสิครับ
พระเจ้าเขียนได้เหรอดวงดาวเขียนได้เหรอ อืม
ขณะนี้นะ เรายังยืนยันที่เราฟันธงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่า ในส่วนตัวของพิธามันเกมมันโอเวอร์แล้วล่ะไม่ได้ไปต่อ
ค่ะ End game
ขณะเดียวกัน พรรคก้าวไกลก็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  end game แล้วล่ะ
อืม
จบข่าวแล้วล่ะ
เป็นผู้นำฝ่ายค้านไป
โอเค
อืม
มาเช้าวันนี้เราก็จะฟันธงอย่างต่อเนื่อง
อืม
เพื่อไทยเขาจะข้ามขั้ว เขาจะตั้งรัฐบาลเก้าพรรค แต่น่าประหลาดนะ แปด แปดพรรคมันสามร้อยสิบสองเสียงใช่ไหมพอข้ามขั้ว ตั้งรัฐบาลเก้าพรรครวมแล้ว
ก็ได้สามร้อยสิบสอง
มันก็สามร้อยสิบสองเสียง
อืม
ไปดูกันสักนิดสิครับว่าเก้าพรรคสามร้อยสิบสาม สิบสองเสียงประกอบด้วยพรรคไหนบ้าง
แกนนำ
มันเป็นการผสมข้ามพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ข้ามขั้วที่สนุกสนาน ที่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 ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
ไม่เห็นต้องแปลกใจเลยการเมืองบ้านเราเป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะโอเค
อ่ะ เพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยอันดับสองนะคะเจ็ดสิบเอ็ดเสียงพลังประชารัฐสี่สิบเสียงรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียงชาติไทยพัฒนาสิบเสียงประชาชาติเก้าเสียง ชาติพัฒนากล้าสองเสียงเพื่อไทยรวมพลังสองเสียงและเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หนึ่งเสียงรวมอยู่ด้วย สามหนึ่งสองเสียงคือเลขที่ออกของรัฐบาลเพื่อไทยข้ามขั้วที่ไม่มีก้าวไกลไม่มีประชาธิปัตย์
แปลกนะ แปดพรรคมีก้าวไกลก็สามร้อยสิบสองเสียง
ค่ะ
ข้ามขั้ว ผสมข้ามพันธุ์ ตั้งรัฐบาลเก้าพรรครวมแล้วมันก็สามร้อยสิบสองเสียง
สิบสองเสียง หรือพรรคหนึ่งเสียงอาจจะตามมาเขาก็เปิดนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
แปลกแปลก
อืม
ขณะนี้ เอ็ม โอ ยู เก้าพรรคมันมีอยู่แค่นี้
ค่ะ
โอเคชัดเจนนะชัดเจนนะ
อืม ชัดเจน สามหนึ่งสอง
ชัดเจนนะอืมชัดเจนนะอืมชัดเจนนะอืมอืมอืมในแวดวงธุรกิจผมมีโอกาสได้นั่งคุยกับนักธุรกิจผมเคยกราบเรียนด้วยความเคารพนะกราบเรียนว่าแหล่งข่าวการเมืองที่ดีที่สุดที่แม่นที่สุดและไวที่สุดก็คือแหล่งข่าวนักธุรกิจ
นี่ไง
บางครั้งนักการเมืองหลายๆคนก็ยังรู้ทีหลังนักธุรกิจ
ยังต้องโทรมาถามคุณดนัย ไปคุยกับนักธุรกิจมาได้ความว่าไงโผอืม
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพไม่ต้องอธิบายใช่ไหมครับว่าทำไมนักธุรกิจจึงรู้ข่าวการเมือง
เร็วเร็ว
เร็วกว่านักการเมืองด้วยกัน
เร็วเร็ว
อ่ะโอเคไปดูกันสักนิดนะ
นี่ในทางการเขายังดิวไม่สะเด็ดน้ำเลยแต่นี่โผครมออกมาแล้วอะ
ใช่
ทางการเมืองหมายถึงในพิธีกรรมในกระบวนการยังไม่ได้สะเด็ดน้ำนะ ต้องรอ ยี่สิบห้า รอ ยี่สิบเจ็ด